เพลงสดสด พี่แบงค์เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่เรียนเก่งมาก แต่ว่ามีความสามารถเรื่องของพูดได้หลายภาษาด้วย สักภาษาสิครับ
ภาษาคนกับภาษาที่ไม่ใช่ภาษา
เอา
ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาคน
ฝรั่งเศส
ภาษานี้ภาษามดไงวันนั้นเห็นพี่นั่งคุยกับมดเรียน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แบงค์ สวัสดีครับฟันได้ tv แล้ว
ผมนึกถึงอะไรเลยวะ
อะไร
น้องทรายอ่ะ น้องทรายอ่ะ ผมนึกถึงแล้ว สวัสดีครับ
แต่แทนเหมือนกว่านะเอาจริง
แล้ว พี่อะไรพูดจาและมีอีกหนึ่งอย่างที่แบงค์ควรระวังเพราะว่าเสื้อเปิดแล้วตอนนี้
แล้วก็เล่นไม้ครับผม
เรามีสติ๊กเกอร์ป่ะเรามีสติ๊กเกอร์ไหม
สติ๊กเกอร์
อกหักแล้วไง กันในเมื่อโดนจะทิ้งแล้ว
เพลงสดสด
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง